ในนามพสกนิกรจังหวัดอ่างทอง และมูลนิธิสิริพัฒนคุณานุสรณ์ ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จ พระพันปีหลวง และในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ทรงมีพระกรุณาได้นำเครื่องจักสานบางเจ้าฉ่าทำภารกิจในส่วนของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นที่มาของการพัฒนาเครื่องจักสานบางเจ้าสะบางเจ้าฉ่าได้พัฒนาก้าวหน้ามาจนถึงณวันนี้ ความสำคัญของเครื่องจักสานบางเจ้าฉ่าที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณได้นำเข้าร่วมพิธีแรกนาฝันประจำทุกปี ซึ่งถือว่าได้นำไปสู่การเผยแพร่ในเรื่องของความสำคัญของเครื่องจักสานบางเจ้าฉ่าเป็นกระบุงหาบเงินหาบทองในพิธีแรกนาขวัญและนำไปสู่การพัฒนาเป็นสินค้า สร้างรายได้ให้กับประชาประชาชนสืบทอดมาจนถึงวันนี้ครับ
ทรงฉายกระบุงบางเจ้าฉ่า ภาพนานมา เป็นมิ่งขวัญเหล่าปวงข้า สองพระองค์คือมิ่งขวัญปวงประชา เหล่าปวงข้า น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ด้วยความสำนึกพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงนะคะ ซึ่งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยไม่แน่ใจนะคะ ตอนเด็กก็คือได้ไปรับเสด็จท่านที่วัดศิลขันธ์นะคะ ซึ่งท่านนะคะสนับสนุนจักสานบางเจ้าฉ่านะคะทำให้คนทั่วประเทศได้รู้จักนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็คือสามารถส่งออกไปได้ทั่วโลกนะคะ ซึ่งบางเจ้าฉ่านะคะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ทำให้บางเจ้าฉ่านะคะ ได้มีอาชีพทำให้ประชาชนนะคะ มีรายได้นะคะ จากการทำกระบุงบางเจ้าฉ่าค่ะ
ไปมุมกันนะ เอ๊ะมาเลยเร็วเชิญเชิญครูครู เออจะได้ไวหน่อยเพราะว่าเขาต้องการรีบ ไปดูที่ไปดูไปดูเรื่องสั่งมายี่สิบกล่อง ไปดูไปดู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 